ครับ
มา
ก็ พี่เอิร์ธ
ไม่ได้ระลึกนะ
เดินทางมาจากพิษณุโลกนะครับซึ่งชอบเอากล้วยตากมาฝากนะฮะ จริงๆทุกคนก็ฝากนะครับแต่ว่า คือ ผมก็บอกเขาแล้วว่าให้ไปหากล้วยตากกองมาอย่างนี้ แต่ว่า มันไม่มีนะครับกล้วยตากกองก็เลยต้องเป็นกล้วยหอม
ไม่ น้องอะพยายามเลือกของที่เก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ประเภทที่ให้ของกินมาเราก็ไม่อยากให้ของกินกลับเพราะเรารู้ว่าของที่ได้จากเฟรมเนี่ย ไม่ใช่ใครอยากให้มันหายอยากเก็บก็เลยพยายามจะนึกอะไรที่เอาเป็นที่ระลึก ก็เลยได้กล้วยแบบนี้ ไม่น่าไปอยู่ในมืออีจ้านะ ไม่อยากจะคิดหรอก ปนาค่ะนาวิยาค่ะเชิญค่ะ